สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เขามารับชมครับ มาพบกับผมครับเสกนำโชคครับ มาพบกันวันนี้ครับ เป็นวันที่14แล้วนะครับ พี่น้อง อีก2วันก็จะได้ลุ้นกันนะครับสำหรับ งวดวันที่16มิถุนายนเนี่ยครับ ที่จะถึงนะครับ มาคลิปนี้ครับพี่น้อง พอกับ หวยของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นถูก09ที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าเพิ่นถูก09เนี่ย1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวที่นี่ อย่างกับคลิปนั่นแหละที่ผมบอกว่า เพิ่นจะให้หวยผมมาชุดหนึ่ง2ใบ12 ล้านนะครับ ที่จะให้ผมมาแจกกับพี่กับน้องครับ งวดเนี่ยบ่ทันหรอกครับเพิ่นให้ เงินมาแล้วล่ะครับแต่ว่าผมยังบ่ทันได้ ซื้อมานะครับบ่รู้ว่า จะแจกจังไดก่อนนะครับงวดนี้นะครับผมขอยกยอดไปเป็นงวดหน้าครับเดี๋ยวผมจะ คิดวิธีว่า จะแจกให้พี่ให้น้องเอาไปลุ้นกันจังไดครับ หรืออาจจะ หลายกว่านั้นก็ได้ครับรองวดหน้าครับแต่ว่า เพิ่นให้มาแล้วแต่ว่างวดนี้ผมบ่ทันดีๆครับเพราะว่า มันใกล้วันแล้วครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมครับที่เขามารับชมครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์ไว้ครับกดติดตามไว้ครับ กดแชร์กดติดตามครับ กดไลค์ให้นำครับเพื่อ จะได้มี คนเห็นช่องของผมเพิ่มขึ้นนะครับบ่โดนปิดกั้นครับพี่น้อง เรื่องนั้น เอายกยอดไปเป็นงวดหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ วางแผนให้ดีกว่านี้ก่อนครับเพราะว่างวดนี้มันใกล้มือครับผมบ่ทันดีๆยกยอดไปเป็นงวดหน้าครับ ของเพิ่นมาแล้วนะครับหวยเพิ่นมาให้มาสองตัวในสองหางนะครับ เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นแล้วครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ ถูกถือว่าหลายเติบอยู่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเพิ่นให้หยังมาครับ ของเพิ่นสองหางสองตัวสองหางนะครับจะเป็น97นะครับ97กับ05นะครับ สองหาง97กับ05บ่หลายตัวนะครับพี่น้อง งวดที่แล้วมันก็เข้าเต็มๆนะครับ09งวดที่นี้ก็ ให้มาแล้วครับ ถือว่าปล่อยคลิปนี้ของเพิ่นเป็นคลิปแรกครับ เป็นงวดแรกครับที่ปล่อยของเพิ่นครับ ผมเองก็บ่รู้คือกันนะครับก็คือกับพี่น้องนะครับว่ามันจะออกหรือบ่ออกครับเอามาให้เป็นแนวทางครับสำหรับคนที่เพิ่น ถูกบ่อยๆนะครับแล้วก็ถูก นี่ก็ถือว่าถูกเต็มๆนะงวดที่แล้ว09จะได้น้อยได้หลายก็บ่รู้นำเพิ่นนะครับถือว่าเพิ่นว่าถูก1,000นะ พี่น้องไปคิดเอาเองแล้วกันครับว่าจะได้น้อยได้หลาย นะครับ2ตัว2หางนะครับพี่น้องจะมักจะชอบนำบ่ แต่ผมก็ได้ข่าวมาว่าไอ้05นี่มันอั้นหรือเปล่าพี่น้อง ผมว่าบ่เหลือน่าจะอั้นแน่ๆละงวดนี้ ถ้าผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้ก็หาก่อนแล้วครับ05ผมก็คิดว่าอั้นแน่นอนแหละผมได้ยินแว่วๆมาแล้วว่าอั้นแน่นะ เอาครับผู้ใดมักใครชอบก็ จัดเลยครับตามเพิ่นไปเพิ่นถูกแม่นๆมาแล้วเราก็ต้องตามเพิ่นครับสำหรับคนที่เพิ่น ถูกบ่อยแล้วก็แม่น ผมก็พยายามเอามาเสนอให้พี่น้องครับ เป็นแนวทางครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ งวดหน้า เดี๋ยวผมจะมีนั่นแหละอย่างที่บอกแล้วครับว่าลอตเตอรี่ที่เพิ่นให้เงินมาซื้อแล้วครับแต่ว่างวดนี้ผมแจกบ่ทัน งวดหน้าถ้าเพิ่นงวดนี้ถ้าเพิ่นถูกอีกผมก็อาจจะขออีกแล้วครับ มาสะสมมาเพิ่มให้ พี่ให้น้อง ก็ ผู้ใด รับชมอยู่ทางไหนก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้ครับ กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์มาครับ ผู้ใดรับชมอยู่ตรงไหนผมจะได้เป็นข้อมูลนะครับมันจะได้ถ้าผมจะแจกผมจะได้แจกได้ครับถ้าบ่มีไผคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นมามันก็บ่รู้จักกันว่าอยู่ไสครับก็คือมันก็สิแจกอิหยังบ่ได้เลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ